If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
จุกกรูจุกกรูอ่าก็อยู่กับผมไอตีปาจอยนะครับผม ก็อยู่กับ เอ ดี เอ็ม Game อ่ะเฮ้ย เสียงโหนดเพี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะก็ขออนุญาตเลยนะผม มาดูในกลุ่มกันดีกว่าว่ามีอะไรดีๆเช้านี้ อ่าตอนเช้านี้นะผมก็จะมีสองเกมนะครับมาจองเวรกับอ่าอพอลโลนะครับผมโอ้โหพี่เขาไม่หาเสื้อใส่เลยนะโชว์แต่กล้ามจริงๆมาแต่เราจะไม่เล่นนะครับ <laughs> โชว์น้ำเฮียอะไรก็ไม่รู้อ่ะใครอยากจะเอากลุ่มใครใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะผมก็เมลแรกใต้คลิปเพียปักหมุดลิงก์ไว้แล้วนะ มามาดูว่า เอ ดี เอ็ม เกมนะครับกับ พี จี Slot จะให้อะไรเราบ้างนะครับผม ก็จะมาเล่นเกม อะไรดีช้างไหม เออขอหาเกมช้างสักหนึ่ง อยู่ไหนวะเฮ้ยคาเรสนะครับผมรอบที่แล้วแตกหนักมากอ่ะกูอยากชอบเลย เออมาก็ skip มาเลยนะเมื่อกี้คือกูหานานมากอ่ะจริงๆกูหาอยู่ประมาณรอบหนึ่งนาทีสองนาทีอ่ะ กูเพิ่งมาเจอนะกู skip มาเลยกลัวมันนานเกินเนี่ยเหตุผลเนี่ยกูไม่อยากจะถ่ายทางเข้าเกมให้มึงดูนะครับผม <laughs> ว่ายังไงสามร้อย โอเค โอเคสามสิบหมุนไปก่อนละกันเพื่อนสามบาทเออเอายังไงเพื่อนครับยังไงเอาให้ชัวร์เอาให้ชัดเช็คไลน์เช็คเช็คลางทุยเช็คลงเช็คไลน์กันก่อนยังไงโอ้โหติดคำนวณรัวๆจากหวัดนี้ว่ายังไง สามร้อยไม่น้อยนะจ๊ะ อาหาอือหือเป็นเกมแบบอ่าเขาเรียกว่าฉีกเหงือกนะครับผมไม่ได้ตามตารางนะครับก็อยากจะลองเกมอื่นๆให้ดูนะครับว่ามัน พอจะที่จะ ไปได้หรือเปล่าถูไถหรือเปล่านะครับผม เกมในตารางให้เขาเล่นกันไปนะครับ เราจะมาหาเกมนอกตารางกันสักเกมหนึ่งแล้วกันนะ ง่ายๆก็คือกูอยากเล่นนะครับ ก็ไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะว่ายังไงเพื่อน ยังไงครับเอาให้ชัดเอาให้ชัวร์เออโอเคครับน้องกะโผล่มาแบบนี้ยังไงต่อ น้องเดะน้องเดะน้องเดะเออต้องเรียกน้องเดะใช่ไหม <laughs> ยังไงครับบัง บังจ่ายให้ผมเถอะ อีเอ้ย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 เรียบลงเรียบร้อยโอ้โหเวดีโกเวดีกูดนะครับผมขึ้นมาแล้วครับกับพระพิฆเนศอินเดียเรา ว่ายังไงเจ็ดหมุน โอ้โหสวยงาม <coughs> พวกกูเจ็บคอเลยยังไงครับผมเช้าๆอย่างนี้กาแฟกาแฟต้องมาแล้วครับปังชงกาแฟให้หน่อยเพื่อน เออสวยงามเลขสิบบอกลูกเจนะครับผมติดออกมาอย่างนี้ยังไงต่อนะครับเรียบร้อยแตกระเบิดเป็นคูณสองนะครับโปเปียโปปลาคูณสิบสองบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับดอกแรกมาก็ เจริญพรนะโยม หกสิบสองเฉย ถูกเกินมึงอะเบ็ดสามนะเพื่อน เพลงนี้มันเหลือเกินนะครับผม เออลูกเจมาระเบิดเป็นกรอบทองเรียบร้อยลูกคิวมาครับผม สวยงามพระรามเก้าพระรามแปดคูณสิบแปดไปดอกนี้หนึ่งพันโอ้โหมายังไงวะเนี่ยเพื่อนพูดบ่นว่าได้น้อยเมื่อกี้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหนอกเวลาก็แตกกว่าเกมเนี้ยแจมแต่ค่อยไปอ่าค่อยไปส่งในกลุ่มให้เขาดูแล้วเกมนี้ไหลอยู่นะช่วงเช้าเรา ว่ายังไงวัยรุ่น เฮ้ยยังไงครับ ยังไงน้องช้างของพี่ แจกหน่อยอูดมาหนึ่งตัวยังไงเพื่อนไหลมาหนึ่งตัวเพื่อน scatter แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผมจะขึ้นอีกสักดอกหนึ่งหรือเปล่า เปรี้ย กลัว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  อูดมาเยอะเหลือเกินไอ้เหี้ย เรียบร้อยเออยังมีโอกาสลุ้นอีกทีหนึ่งยังไงเพื่อน อะไรนะข้าวข้าวทอง <laughs> ใช่หรือเปล่าวะนั่นนะอ๋อเป็นข้าวเครื่องเทศของอินเดียนะครับผม <coughs> อุ๊ยน้องเดะกูมาแล้วแตกเป็นกรอบวายจังหวะนี้ลูกเจบวกบังไว้หนึ่งทีบังว่ายังไงครับบังบีบมาแบบนี้แตกน้องกะไปก่อนนะครับผม โอ้บังบังบังมาช่องที่สามสักทีเถอะครับผม ทำไมบังไม่โผล่มา เออ หาบังโผล่หน้ามาจริงด้วยแถม scatter ไปหนึ่งทีนะครับผมเยี่ยมเยี่ยมยอดเลยบัง ว่ายังไงครับเจ็ดดอก สวยงามอูดมาก่อนเลยนะครับผมน้องเดะของพี่แตกมาเถอะ น้องไหลมาสักที อย่างไงครับ โอ้โหสวยงามพระรามเก้าพระรามแปดนะครับอย่างเก่านี้โอ้โหข้าวทองกูข้าวเครื่องเทศของอ่าอินเดียนะครับผมบวกกับคูณสิบสองเข้าไปหนึ่งทีสองร้อยสิบสองแบบนะครับดอกนี้เยี่ยมยอดเลยทีเดียวเชียว เท่าไหร่สามร้อยห้าสิบโอเคได้อยู่ได้อยู่ ไม่น่ากงน่าเกลียด ลูกเจมาระเบิดมาลูกระเบิดมาเป็นข้าวนะครับผมโอ้สวยงามข้าวเครื่องเทศอีกแล้วบวกเลขสิบบวกน้องเดะไปหนึ่งทีแล้วก็ขี่อูฐไปด้วยนะครับผมคูณสิบแปดเป็นโอ้โหไหลเรื่อยๆเรียงๆเลยว่ะ ยังไงเพื่อนไหลไปอีกโอ้โอเคเบ็ดเบ็ดแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบเก้าโอ้โหไหลจัดไหลจัด ว่ายังไงครับหยุดคุยกันก่อนบาง บางมาตัวแพงเลยแหละบางเนี่ยแพงมากเลยนะบอกเลย บางลงนี่คือยิ้มเลยกูเออเจ็ดสี่เจ็ดดอกนี้ห้องนี้ โอ้โห ห้องนี้อะไรดีวะ <laughs> นึกไม่ออก <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้บังบังบังมาหน่อยบัง เออบังมาครับผมโอ้ตัวแพงแค่เอาเรื่องทรงเอบวกน้องเดะอีกหนึ่งทีจังหวะนี้ยังไงต่อโอ้โหบังมาบ่อยนะครับผม แจกหนักเหลือเกินบังเราโอ้โหมาเศรษฐีพันล้านบวกน้องเดะไปหนึ่งทีจังหวะนี้เลขสิบคำนวณต่อเนื่องโอ้โหไหลรวดเดียวเลย หนึ่งพัน แจมแจม บังแจกเยอะว่ะวันนี้ อย่างไงครับอย่างไงครับอยากกินข้าวเครื่องเทศเหรอครับผมขึ้นฟรีไปก่อนสิครับผมวันนี้ เออลูกคิวมา หกดอกเพื่อนเออลูกเจมาก้อนยำยำยำเยี่ยมเลขสิบมาต่อเนื่องนะครับผมเรียบร้อยเลขโอ้โหเคระเบิดเป็นพาพิคาเนตนะครับผมคูณหกไปหนึ่งทีหนึ่งแปดเก้า หัวยังไงเพื่อน สองเจ็ดศูนย์นะครับผม ได้ อยากให้บังลงอะครับตัวโคตรแพงยังไงครับยังไงเอาให้ชัวร์เอาให้ชัดไม่แตกด้วยเออไม่เป็นไรให้อภัยได้นะครับผมไหลมาเยอะแล้วลูกเกลครับผมแตกตอนที่สองยังไงลูกเกติดคำนวณระเบิดเป็นช้างนะครับผมพระพิฆเนศโผล่มาแล้วจังหวะนี้บวกข้าวเครื่องเทศไปหนึ่งทีแตกแบบโป๊ะพะโป๊ะเปี้ย ลูกเจติดคูณหกไปเท่าไหร่เพื่อร้อยหกสิบสองจังหวะนี้รัวๆเรื่อยๆเรียงๆคูณสิบไปเออคืออย่างที่เอาเรื่องลูกเคบวกน้องเดะนะครับสวยงามพระรามเก้าพระรามแปดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับดอกนี้โอ้ my god โอ้ my god ลูกเอมาส่งเอเย่นปาตักคุยล่าสัตว์ห้าคนแล้วยังไงต่อลูกเคมาคำนวณต่อเนื่องแล้ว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 ลูกเคต่อ โอ้โหรวยไม่หยุดไม่ยั้งเลยทีเดียวเชียวนะครับผม คูณหกคูณหกเฮ้ยเฮ้ยยังไงต่อลูกสิบมาเฮ้ยบังบังเพื่อนบังโอ้โห บังไม่โผล่มาช่องแรกวะ เรียบร้อยเรียนจีนนะผมได้ไปทั้งหมดทั้งหมดทั้งสิ้นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเย้โอเคนะครับผมได้มาครึ่งหมื่นบอกเลยว่าชิลจัดวันนี้ อ่ะท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดซับกดไลค์ให้เฮียด้วยนะผมใครที่อยากรู้ช่วงเวลาลิงก์อยู่เมนแรกใต้คลิปนะครับเลื่อนไปดูนะ โอ้ชิลเลยเกมนอกเวลาวันนี้ก็แตกเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมกดกระดิ่งไว้เลยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย